โอเค 1 2 3 4 5 สวัสดีครับ ผม Mon Kasidit นะครับ ผมเป็นนักศึกษาคนหนึ่งที่ ชอบการพัฒนาตัวเอง แล้ว ชอบ เทคนิคการสื่อสารมากๆ ซึ่ง topic ในวันนี้เนี่ย เราจะมาคุยกันเรื่องคนที่คุยเก่งที่สุด ไม่ใช่คนที่พูดเยอะ แต่เป็นคนที่ฟังเก่ง ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคนที่คุยเก่งไม่ได้หมายถึงว่าคนที่แม่งคุยตลอดเวลา คุย เหมือนเรียนอยู่ในห้องแล้วแม่งมีเพื่อนคนหนึ่งที่มันคุยตลอดเวลาจนคนอื่นเขารำคาญ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มันคือการที่ คนคุยด้วยแล้วสนุก แล้วใครๆรอบข้างก็อยากคุยด้วย อันเนี้ยเขาเรียกว่าคุยเก่ง งั้นเรามาดูกันว่า คนคุยเก่งต้องทำยังไงบ้าง ผมจะยกตัวอย่างแรกๆให้ดูก่อนนะครับว่ารายการพอดแคสต์ โดยเฉพาะรายการพอดแคสต์ที่เป็น interview ที่จะแบ่งเป็นผู้พูดผู้ฟัง รายการพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดผู้พูดและผู้ฟังเนี่ย คุย 50-50% นะ บอกเลยว่า มันจะทำให้รายการรู้สึก drop ลงมาก เพราะคนดูจะไม่รู้ว่า อ้าว สรุปแล้วเราต้องฟังใคร คนไหนเป็นผู้มีความรู้กันแน่ คนไหนพูด คนไหนเป็นผู้ถาม ใช่ครับ ขนาดคนนอกเราดูยังเป็นอย่างนั้น แล้วถ้าเกิดเราเป็นคนคุย1ต่อ1แล้วเราไม่ได้ฟังเขา หรือเขาไม่ได้ฟังเราเราก็จะรู้สึกแล้วว่าการคุยนี้มันค่อนข้างน่าเบื่อ เราคุยเรื่องนี้ไปทำไม อยากจะออกบทสนทนานี้แล้ว อะไรอย่างนั้น ผมก็เลยจะมารวบรวมเทคนิคที่ผมเจอนะครับ จากการที่ศึกษาเรื่องการสื่อสารมา คือผมก็ไม่ได้เป็นคนที่สื่อสารเก่งอะไรขนาดนั้น ผมก็ยังโดนตำหนิบ่อยๆว่าสื่อสารไม่เก่ง แต่ผมก็พยายามฝึกอยู่ แน่นอนว่าเทคนิคที่ผมจะมาเล่าในวันนี้ก็ยังทำไม่ได้ครบ 100% หรอก เทคนิคแรกนะครับ ผมจะเล่าเรื่องการฟังให้ฟัง การฟังเนี่ย จริงๆ ขออภัยนะครับ การฟัง การฟังนะครับ การฟัง มันง่ายมากๆ คุณแค่ฟังและตั้งใจฟัง เหมือนคุณตั้งใจเรียน ถ้าคุณตั้งใจเรียน คุณจะเข้าใจเนื้อหา ถูกไหมครับ แปลว่าถ้าคุณตั้งใจฟัง คุณจะเข้าใจว่าเขาพูดอะไร ถ้าเราไม่เข้าใจอะไร เราก็แค่ถาม ซึ่งการถามต่อจากนั้นมันจะเป็นการเปิดบทสนทนา ทำให้เราได้คุยกับเขามากขึ้น ทำให้เขาเข้าใจเรามากขึ้น ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราฟังคนคนหนึ่งแล้วคนหนึ่ง หน้าคนคนหนึ่งทำท่าแบบ ไม่ใช่ทำท่า คนคนหนึ่งเขา คือเราพูดกับคนคนหนึ่งอยู่ใช่ไหม เราพูดเรื่อง หนังสืออย่างเงี้ย เราพูดเรื่องหนังสืออยู่ แล้วอยู่ดีๆเขาพูดเรื่องเกมมา โดยที่ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ไม่ได้มาจาก อะไรที่เราพูดเลยเราจะรู้สึกว่า อ้าว แล้วเรื่องของเราล่ะ ใช่แล้ว ใช่ครับ นั่นก็จะเป็นเหตุการณ์เดียวกัน ถ้าเกิดเราทำอย่างนั้น ซึ่งนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทำให้ได้ คือตั้งใจฟัง แค่คุณตั้งใจฟังนะ ผมมั่นใจเลย 70% ทุกคนจะชอบคุณ เพราะคุณตั้งใจฟัง ทุกคนอยากจะมาคุยกับคุณ เพราะคุณตั้งใจฟังเขา คุณฟังเขา และคุณรู้เขาพูดอะไร เทคนิคต่อๆไปนะครับ จะเป็นเทคนิคฟังยังไงอีก ให้ดูว่าคุณฟังได้สนุกมากขึ้น อ้าว การฟังมันสามารถทำฟังให้สนุกมากขึ้นได้ด้วยเหรอ การฟังมัน จริงๆมันมีนะครับ ก็คือการ mirror ก่อน mirror ถ้าเกิดเราพูดเป็น ถ้าเกิดเขา เราปล่อยให้เขาพูดฝ่ายเดียวอะ เขาจะรู้สึกว่าสรุปเราได้ฟังจริงๆไหม หรือว่าเขาพูดเยอะไปหรือเปล่า มันจะทำให้เขากังวลครับ เพราะฉะนั้นเราควรพูดบ้างเวลาเขาพอส จังหวะพอสนะครับ สมมติเขาบอกว่า อาจจะเป็นประโยคบอกเล่าก็ได้ครับว่า วันนี้ผมไปกินข้าวมานะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้พูดอะไรต่อ แบบเว้นว่างนะครับ เราก็บอกว่า ไปกินข้าวมาเหรอ อาจจะแค่นั้นก็ได้ หรือถ้าเราอยากต่อบทสนทนา เราเพิ่มคำถามเข้าไปครับ ไปกินข้าวมาเหรอ ไปกินกับอะไร อันเนี้ย มันก็จะเปิดได้มากขึ้น ต่อไปครับ จะเป็นเทคนิคการ ผมจะเรียกว่าเทคนิคการทำให้เขารู้ว่าเราฟังเขาอยู่นะ ก็คือ พยักหน้า เวลาเราดูพอดแคสต์เราจะเห็นได้ชัดครับ คนฟังเขาจะทำแบบ อืม อา อ๋อ อะไรบางอย่าง อะไรแบบนั้น เพื่อให้คนพูดเนี่ยเขารู้สึกว่า เอ้ย เรามีคนฟังอยู่นะ เราฟังแล้วเราเข้าใจนะว่าเขาพูดอะไร ใช่ ซึ่งตรงนี้มันจะเสริมเสน่ห์ให้คนฟัง แล้วคนพูดก็จะรู้สึกว่าใจฟูมากๆว่า เฮ้ย คนที่ฟังอยู่นะ คนที่ฟังอยู่นะ เรื่องการฟังจบไปแล้ว เรามาคุยเรื่องการถามคำถามบ้าง ถามคำถามเนี่ย อันดับแรกผมจะยกตัวอย่างคำถามง่ายๆก่อน ก็คือคำถามแบบ follow up question นะครับ ก็คือการถามต่อจากสิ่งที่เขาเล่า เขาเล่า สมมุติเขาเล่าเรื่องที่อะไรสักอย่าง ให้เราฟัง สมมุติ เขาไปซื้อ iPhone มา เขาไปซื้อ iPhone มา เราอาจจะถามต่อว่า อุ๊ย ไปซื้อที่ไหน ไปซื้อที่ไหน ไปซื้อกับใคร ซื้อสีอะไร อะไรเงี้ยครับ ต้องเน้นนะครับว่าเป็นคำถามเชิงบวก ไม่ใช่คำถามที่จะแนะแนมเขาว่า เฮ้ย ซื้อไปกี่บาท หมดไปเท่าไหร่ เอ๊ย หมดเท่าไหร่ ถ้าเป็นเซลส์ๆมันถามได้ เมื่อกี้เสียงแมวจามครับ ไม่มีอะไร โอเค มาต่อกันก็คือ พยายามถามคำถามที่มัน ไม่ใช่แบบเราถามเพื่อจะเหน็บแนมเขาครับว่าอารมณ์เหมือนแบบ เหมือนเราซื้อของมาใช่ไหมแล้วเหมือนเพื่อนซื้อของมาแล้วเราซื้อของที่ถูกกว่าแล้วเราไปเหน็บแนมว่าอุ๊ยซื้อเท่าไร ซื้อ 2,000 อุ๊ยเราซื้อ 1,500 ไม่ใช่นะไม่ใช่แบบนั้นอย่าหาทำนะครับ ต่อไปก็เป็นแบบ open question open question เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันทรงพลังมากๆมันดีมากๆครับคือถ้าคุณถาม open question เก่งนะ คุณไปเป็น interview ได้อะ คือคุณเป็นคนสัมภาษณ์ในรายการพอดแคสต์หลายๆรายการได้อะก็คือ มันเป็นคำถามที่ เราจะมาแชร์ความคิดกันนะครับว่า เฮ้ยผมจะทำพอดแคสต์นะคุณคิดยังไงแล้วอีกคนหนึ่งเขาตอบมาใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดเราไม่เอาเรื่องพอดแคสต์ก็ได้เราก็อาจจะเป็น ผมว่า วันเนี้ย อาจารย์น่ะ จะมาสอน 9:30 นแล้วอันเนี้ยจริงๆอันนี้มันอาจจะดูปลายปิดใช่ไหมแต่จริงๆมันปลายเปิดนะเพราะว่า มันจะทำให้เหมือนมาแชร์กันว่า ทำไมอาจารย์ถึงจะมาสอน 9:30 นหรือทำไมอาจารย์จะไม่มาสอน 9:30 นอันเนี้ยมันจะเป็นคำถามปลายเปิด ใช่ ซึ่งผม มีข้อหนึ่งที่อยากให้ถามคำถามไอ้ความสำคัญของคำถามนะครับคำถามเนี่ย มันไม่ใช่คำถามเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราถามไปงั้นๆนะครับคำถามก็คือ เราเก็บรวบรวมข้อมูลครับว่าเรารู้อะไรกับเขาบ้างมันเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ครับว่า คนนี้ สนใจเรื่องนี้นะคนนี้กำลังสนใจเรื่องนี้อยู่ตอนนี้เขากำลังทำอันนี้อยู่ เขารู้จักใครบ้างอันเนี้ย การถามคำถามเนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนได้เปิดไพ่ในมือเขามากขึ้น เมื่อเรารู้ข้อมูลมากขึ้นเราก็จะเข้าใจเขามากขึ้นพอเราเข้าใจเขามากขึ้น เราก็จะคุยสนุกมากขึ้น นี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่จะช่วย เสริมความสัมพันธ์ได้นะครับ มันจริงๆมันคล้ายๆการ สมมุติเรามีคนคุยอะครับเวลาเรามีคนคุยอะถ้าคุณคุยอยู่ฝ่ายเดียวอะแชตหนักขวาอย่างเงี้ย ผม ว่ายังไงมันก็ไปไม่รอดถูกไหมครับถ้าคุณคุยทั้งสองฝ่าย โดยที่เป็นคำถามปลายเปิดที่แบบ เธอชอบอะไร เธอชอบอะไรอาจจะกว้างไป เธออยากมีบ้านแบบไหน เราก็จะมาแชร์ข้อมูลกันว่า เฮ้ยเธอจะมีบ้านแบบนั้นนะเฮ้ยเราก็อยากมีบ้านอีกแบบหนึ่งอะไรแบบนั้นอันนี้มันเป็นคำถามปลายเปิด เพื่อรวบรวมจิกซอว์ครับว่า คนเนี้ยชอบอะไรแบบไหน นอกจากคำถามปลายเปิดแล้วเนี่ย มันจะไอการรวบรวมข้อมูลจิ๊กซอว์ตรงนี้เนี่ย มันจะนำไปสู่การสร้างจุดร่วมครับ เวลาเราหาจุดร่วมเนี่ย จุดร่วมเนี่ยเราจะหาไปเพื่อที่สมมุติเขาสนใจ สมมุติผมคุยเรื่องหนังสือ เรื่องบ้านเมื่อกี้แหละ ผมสนใจเรื่องบ้านใช่เปล่า ถ้าผมสนใจเรื่องบ้านเหมือนกัน แล้วเราอาจจะเป็นสนใจเรื่องบ้านคนละแบบ แต่ว่าสนใจเรื่องบ้านเหมือนกัน แล้วก็หาจุดร่วมครับว่าเขาสนใจเรื่องบ้าน แล้วเราก็คุยเรื่องบ้านได้ อันเนี้ยมันเป็นจุดร่วม ถึงแม้ว่าเขาจะจบหมอหรือเขาจะเรียนศิลปะกับจบหมอเนี่ย มันจะคนละขั้วกัน แต่เราสามารถหาจุดร่วมคุยกันได้ แล้วก็ผมเทคนิคการสื่อสารจริงๆมันไม่ใช่แค่การพูดคุย ปล่อยคำพูดออกไปจากปากเรา หรือการสื่อสารอะไรเงี้ยมันรวมถึงมันมีความจิตวิทยาด้วยครับว่าบางทีนะครับบางทีเวลาเรารู้สึกว่าคนเนี้ยเขาทำผิด หรือใครบางคนเนี่ยเขาพูดผิด บางทีนะครับเราต้องมีจิตวิทยาหรือ common sense นิดหนึ่งว่าคนคนเนี้ยเฮ้ยเราไม่ควรพูดตอนนี้นะหรือเราไม่ควรบอกเขาตอนนี้หรือเราไม่ควรแซวอะไรแบบนี้ตอนนี้ใช่เราควรจะมี common sense ซึ่งผมพูดจริงๆแล้วตรงเนี้ยมันอาจจะต้องถ้าคุณไม่ได้มีตั้งแต่แรกอะผมอยากให้คุณโน้ตไว้ทุกครั้งที่คุณทำอะไรรู้แล้วกลับมาคิดว่าคือมันอาจจะเป็นอาการที่คุณรู้สึกว่าคุณกลับมาบ้านแล้วรู้สึกว่าอายสิ่งที่ทำไปหรือนึกย้อนกลับไปแล้วคุณอายอะคุณก็แค่โน้ตครับว่าเราจะไม่ทำแบบนี้นะหรือจดจำใส่สมองจดจำมันอาจจะเลือนหายง่ายไปผมแนะนำให้โน้ตไว้ว่าเราจะไม่ทำแบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้อีกอะไรแบบนั้นต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องต่อไปจะเป็นเทคนิคการพูดแหละการพูดที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นการถามคำถามการฟังส่วนใหญ่สองหลักเนี่ยก่อนหน้าเนี้ยมันเน้นไปที่ mindset ครับคุณต้องปรับชุดความคิดว่าคุณคิดอะไรอยู่ถ้าคุณปรับได้มันจะง่ายกว่าการที่คุณมานั่งจำว่าคุณต้องทำเทคนิคอะไรยังไงซึ่งอันต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเทคนิคแหละเทคนิคก็คือ eye contact eye contact ง่ายๆครับก็แค่สบตาคุณพูดอยู่คุณก็สบตาสบตาผู้ฟังผู้ฟังก็สบตาผู้พูดแต่ไม่สบตาแบบจ้องเขม็งอาจสบสัก 2-3 วิแล้วก็หันไปมองอย่างอื่นแล้วก็กลับมาสบใหม่อันนี้ได้นะครับต่อไปก็จะเป็นเทคนิคการเปลี่ยนโทนเสียงเปลี่ยนโทนเสียงเนี่ยผมแนะนำนะคือผมอะก็ยังไม่เก่งหรอกเรื่องการเปลี่ยนโทนเสียงอะเปลี่ยนโทนเสียงมันผมดูหลายคนแล้วการเปลี่ยนโทนเสียงมันจะทำยากมากถ้าคุณไม่เคยฝึกร้องเพลงหรือฝึกกล่องเสียงมาก่อนเช่น ผมจะสมมุติให้ก็คือ สมมุติเราดูเรื่องของ รายการ พอดแคสต์ อะ พอดแคสต์ก็ได้ พอดแคสต์อีกแล้ว อะ พอดแคสต์นะครับ พอดแคสต์ ถ้าเกิดคนหนึ่งแม่งพูดเสียงแบบ เฉื่อยชาแบบ สวัสดีครับ วันนี้ผมเป็น คน ประสบภัย จากน้ำท่วม มันก็คงจะดูน่าเบื่อใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเรามีเปลี่ยนโทนเสียง เสียงสูง เสียงต่ำบ้าง อันเนี้ยมันจะน่าฟังมากขึ้น นอกจากโทนเสียงแล้ว ถ้าเกิดเรายังฝึกโทนเสียงไม่ได้ อะ เราพักไว้ก่อน เราตะไว้ก่อน มาดู body language บ้าง body language เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนิสัย ผมพูดจริงๆว่าช่วงแรกอะไม่มีใครทำได้ มันไม่มีใครทำได้ คุณต้องค่อยๆปรับ คุณต้องค่อยๆ เวลาคุยส่วนมากใช่ไหมครับ คุณอาจจะคิดว่าการ body language เนี่ยมันคือการหมุนมือไปหมุนมือมาหรือทำมือแปลกๆ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ คุณต้อง ไอ้ทำมือทุกครั้งที่คุณทำอะ คุณต้องทำสอดคล้องกับสิ่งที่คุณพูดนะ เช่น คุณทำ อะผมเล่าอาจจะฟังดูไม่ค่อยเห็นภาพ เพราะว่า มันไม่มีภาพเนาะ ผมแนะนำให้ไปดูช่อง วิง เกี้ยง Vinh Giang นะครับ เขาเป็นนักพูดคนหนึ่งที่เขาสอนการพูด สอนการฟังในที่ประชุม Public Speaking คนเนี้ยเขาพูดเก่งมาก แล้ว เขาสอนฟรี ใน YouTube แต่เขาก็มีคอร์สนะ แต่เขาสอนฟรีด้วย ใช่ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมแปะชื่อช่องเขาไว้ให้ ในคอมเมนต์ นั่นก็เป็นเทคนิคที่ผมจะมาเล่าในวันนี้นะ แต่ เดี๋ยวผมจะลองมาแชร์ประสบการณ์ของผมบ้างว่า นอกจากไอ้สิ่งที่ค้นคว้าเนี่ย ผมเจออะไรมาบ้าง ตอน เรียนพยายามเรียนรู้เรื่องนี้นะครับ ความยากที่เจอ ผมพูดจริงๆว่าผมเป็นคนที่ก็ไม่ได้เก่งเรื่องการพูด ผมเป็นคนเงียบๆที่ คือถ้าเลือกได้ ถ้าอยู่คนเดียวกับอยู่กับเพื่อน ผมก็เลือกอยู่คนเดียว มันก็เลยแบบจะไม่ค่อยได้คุยกับใคร สิ่งที่คุยเยอะสุดก็คือคุยกับพ่อแม่ครับ แต่ปรากฏว่าการคุยกับพ่อแม่เนี่ย ผมรู้สึกว่า ผมคุยแล้วผมเป็นตัวเองมากสุด คือพูด อะไรก็ได้ที่อยากจะพูด แต่ไม่ใช่อะไรก็ได้ที่แบบเหมือนพูดตรงๆ พูดลดทอนอะไรงั้นนะ คือเหมือนพูดอะไรก็ได้ เพราะว่าไม่มีใครมา judge เราจาก นอกโซเชียลของเรา นอกสังคมของเรา ผมรู้สึกว่าณวินาทีนั้นนะผมดูพูดเก่งมากเลย แต่ผมอยากพูดแบบนั้นได้บ้างอะ ตอนที่ผม อยู่ข้างนอกหรืออยู่กับเพื่อน ผมก็เลยลองหาหนังสือครับที่เป็น แนวพัฒนาตัวเอง ซึ่งผมได้ยินมาจากตอนนั้นช่วงนั้นดูการเงินครับว่า ดูประวัติ Warren Buffett Warren Buffett เขาเล่าว่า คอร์สที่เรียนกับ Dale Carnegie เนี่ยเป็นคอร์สที่คุ้มค่าที่สุด ผมก็เลยไปหามา ว่าเขาสอนการสื่อสารเขาสอนอะไรวะ ปรากฏว่าเขาสอน ผมเจอหนังสือครับ ชนะมิตรจูงใจคน ผมซื้อมาก่อน ซึ่ง มันเป็นหนังสือที่ ผมพูดจริงๆนะ ผมอ่านหนังสือมาหลายเล่มนะ ผมก็ยังไม่เจอหนังสือที่ มันดีกว่าอันเนี้ย ผมรู้สึกว่าชนะมิตรจูงใจคนอะ มันเป็นหนังสือที่ มันสอน mindset เราครับ มันไม่ได้สอนเทคนิค หมายความว่าไง ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ เทคนิคคุณรู้ คุณใช้ จบ แต่ mindset อะ คุณแค่มี mindset ปุ๊บ เทคนิคอื่น คุณสามารถสร้างมาขึ้นมาได้เอง นึกออกไหมครับ คือ ถ้าคุณมีเทคนิคอะ คือคุณมีปลายน้ำอะครับ คุณไม่มีต้นน้ำ แต่ถ้าคุณมี mindset อะ คือคุณมีต้นน้ำ และคุณรู้ว่าคุณจะเอา mindset เนี้ยไปใช้กับอะไรได้บ้าง คุณจะรู้เลยครับว่า เวลาเขาพูดอะไรอย่างเงี้ย เราควรทำยังไงโดยอัตโนมัติ อันเนี้ย มันเหมือนเป็นการปรับเปลี่ยน common sense ของตัวเราด้วย ผมว่าเป็นหนังสือสอนพูดที่ไม่ได้สอนเทคนิคที่ advance อะไรมาก แต่ว่ามัน โอ้ ผมว่าเป็นหนังสือที่คุ้มค่า ทุกคนควรที่จะอ่านนะ มันเป็นหนังสือที่รักษาความสัมพันธ์ได้ด้วย แล้วก็ ชีวิตในครอบครัวอะไรพวกนี้ ซึ่งมันดีมากๆ นั่นแหละครับ ผมก็เลยอ่านไปอ่านมาก็ อุ๊ย มันสุดยอดเลยนะ นอกจากนี้ผมก็ไปค้นคว้าตาม YouTube ครับว่า อะ ตอนนี้เราอ่านในหนังสืออะ เราอยากเห็น เป็นคำพูดบ้างว่า คนพูดเก่งๆจริงๆอะ มันหน้าตาเป็นยังไง ผมก็ลองไปเปิดดูครูเงาะบ้าง ดูอโน๊ตอุดม ส่วนใหญ่ผมดูไทย ตอนแรกก็ดูคนไทยๆนะครับ แต่ว่าหลังๆผมดูฝรั่ง เพราะว่าพูดจริงๆนะ ช่องฝรั่งเขาสอนลึกมาก คือมันค่อนข้างละเอียดกว่านะครับ แต่อาจจะยากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ค่อยเก่งอังกฤษ ใช่ ก็ฝึกพูดมาเรื่อยๆครับ ฝึกพูดมาเรื่อยๆจนก็รู้สึกว่า อะ ตัวเองก็เริ่มพูดได้แล้วนะ เริ่มแบบ ถ้าเราทำอย่างนี้บ่อยๆครับ มันจะรู้สึกว่า เวลาเรา อย่างตอนมัธยมนะครับ เวลาตอนมัธยมเวลาพรีเซนต์งานใช่ไหมครับ เราก็จะคิดว่าพรีเซนต์ก็คือออกไปพูดอ่านสไลด์หน้าห้อง ปรับสไลด์ตัวหนังสือเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเรารู้หลักพวกนี้แล้วอะ เรามีข้อมูล เรามี info ว่า ไอ้คนพรีเซนต์เก่งๆจริงๆอะ เขาทำกันยังไงอะ ถึงแม้เราจะทำไม่ได้แบบเขาอะ แต่เราสามารถทำให้ดูเหมือนเขาได้ คือคุณจะรู้สึกเลยครับว่าคุณแตกต่างจริงๆ กับคนที่ไม่รู้ว่าการพรีเซนต์ ที่ดีจริงๆอะเป็นยังไง ใช่ครับ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า การพูดนี่แม่งโคตรมีเสน่ห์เลย จน ในท้ายที่สุดนะครับ ผมก็ บลา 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 ก็สอบเข้ามหาลัย ก็ได้เข้ามาอยู่ในมหาลัย นะครับ ก็ยังคง ทำเรื่องพวกนี้อยู่ แล้วก็เลยมาคิดว่า เฮ้ย ถ้าเรามัวแต่อ่าน เรามัวแต่หาหนังสือหาวิธีพูดเนี่ย ผมว่า เราเก่งไม่พอว่ะ เราต้องมาลองทำรายการพอดแคสต์แล้ว เรามาลองฝึกพูดบ้าง พูดคนเดียวเนี่ยว่ามันจะพูดได้จริงเปล่า จะพูดเก่งเปล่า อะไรอย่างงั้น นี่ก็เลยเป็นรายการที่ผมจะค่อยมาฝึกพูดนะครับ ในท้ายสุดนะครับผม อาจจะจบรายการแล้ว ผมอยาก ท้าให้คุณนิดหนึ่ง ท้าพวกคุณนะครับ ให้ลองเอาสักข้อ2ข้อเนี่ยไปลองใช้ดู แล้วก็กลับมาเล่าให้ผมฟังว่า มีความเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ผมพูดจริงๆนะ คุณไม่สามารถ นำเทคนิคทุกข้อเนี่ย มัดรวมกันและใช้ในวันเดียวได้ แต่สิ่งที่คุณทำได้คือ วันแรกคุณใช้เทคนิคนี้ ถ้าคุณทำได้ วันต่อมาคุณใช้อีกเทคนิคหนึ่งเพิ่มเข้าไป อันเนี้ยคุณทำได้ ผมเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอน ถ้าคุณทำอย่างนี้